ใครตามหาน้องแมวสีขาววันนี้เข้าเพิ่มแล้วนะสำหรับ ORA Good Cat ทะเบียนนี้ไม่ได้แถมนะทุกคนนะตัวนี้นะเป็นตัว ORA Good Cat ตัวนี้เป็นตัว 500 Ultra จ้ะทุกคนเป็นสีขาวหลังคาดำซึ่งเป็นสีที่บอกเลยนะขายรถไฟฟ้ามาประมาณ2 ปีนะยังไม่เคยจะได้ขายสีนี้เลยขายแต่สีเขียวพิทาชิโอขายแต่สีอะไรต่างๆข้อดีของ Good Cat คืออะไร1เลยวิ่งได้ไกล500 โลข้อ2นะตัวรถ body ไม่ได้ใหญ่มากข้อ3ข้างในมันน่ารักมากทุกคนนะคะสมกับเป็นน้องแมวจริงๆนะอันนี้ option ก็ไม่ต้องห่วงค่ะสำหรับตัว 500 Ultra ทุกคนก็คือมีให้ครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นนะคะกล้อง 360 ช่วยเบรกด้านหน้าช่วยจอดนะคะช่วยเตือนการชนนะคะ cruise control นะทุกคนคือมีให้ครบแล้วว่าเอาจริงๆมันเป็น option ที่แบบครบแล้วแล้วก็คันนี้นะคะเป็นสีขาวหลังคาดำแล้วคือพลาสติกเขายังไม่ได้ออกเลยแม่คือแบบหน้าจอพลาสติกที่เป็นแบบภาษาจีนอะยังไม่ได้ออกเลยม่านบังแดดก็ยังไม่ได้ออกดูข้างหลังดิทุกคนคือเขาแตะเป็นแผ่นกันแบบกันรอยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเวลาเรายกของขึ้นยกของลงมาให้เรียบร้อยด้วยนะแสดงถึงความใส่ใจมากๆข้างในชุดป่ายางฉุกเฉินยังไม่ได้ถูกแกะออกอะไรใดๆทั้งสิ้นทุกคนค่ะคันนี้นะคะชาร์จ1ครั้งวิ่งได้ประมาณ500 กิโลเมตรค่ะแล้วก็ความแข็งแรง body โครงสร้างคือไม่ต้องห่วงนะด้วย Great Wall Motor เขาให้มาใครสนใจคันนี้นะน้องแมวนะคะรถเพิ่งเข้าใหม่ทะเบียนไม่ได้แถมนะทุกคนนะแต่ถ้าใครสนใจสามารถทักมาหรือว่าโทรมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวเปิดราคาให้สำหรับคนที่ทักมาก่อนนะคะอยากได้รถไฟฟ้าสักหนึ่งคันบอกเลยคันนี้ราคาดีแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ